โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ เรามาอยู่ใน Fun Run กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาเล่นใน EP 2 กันแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเชิญน้องเบสเลยนะคะ
รับ เจอแน่
ไปเลย เนาะเอาหิมะดีกว่านะ
ใกล้เหมือนกัน ดูได้3 4พอดีป่ะ4พอดี
10 พอดี 1เริ่มได้ มา โอ้ไปดิ เอ้ยโอ้โหอยู่ที่4เลยว่ะ ไม่ได้ละ
เอาหนูให้จริงตรง โอ้ ยืดดับเลย
อยู่อันดับ ที่
3
2ไปเอ้ย
กูดับ3แล้ว โอ้ยขี้โกง
ไป
โอ้ตาย ยิงตายยัง
อยู่อันดับ3
มันรับ4นะ ยิงตายยัง กูดับ4อ่ะ
เย้เป็นคุณเบสอันดับ4นะคะ
โอ้โหยาดับ 3อ่ะ
อ้าว
โบช้ำ
เล่นกันต่อเลยไหม โหลดเกมนั้นมากเราหลุดเฉย รับแล้วอ่ะเร็ว โอ้โห เต็มยศเลยคราวนี้
ยอด ไปจานุได้
ไป ด่านนี
แรกอะ
้เบสไม่ใช้นี่ด้วยไม่ใช้
ของแรก
เบสออกไปแล้ว เบสแบตหมดเลย
ใช่เลย
โอเคเราก็เหลือคนเดียวแล้ว แบตจะหมดก่อนไหมเนี่ย
แม่เช้าด้วยสับอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราอยู่ที่3แล้ว
แม่ที่สามด้วยสับอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนรอก่อนทีครับ เฮ้ยมันเข้าเส้นชัยแล้วโหเราอยู่ที่โหลอ่ะ โหย ชื่อว่ากาก
นี่เราดับเลย
ได้ที่สาม แล้วก็ไปเล่นของเราเลยดีกว่าเอา
นี่เกินไป
ไปเล่นคนเดียว
โอ้โห โดนยิงเลย ใส่แว่นมันเหมือนยิงเลี้ยวเลยอ่ะ โอ้โหติดเลย
โอ้โห ทุกคนไม่รอเลย ยิงตัวเองเดี๋ยวเนี่ยจะบ้าตาย ไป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  เอ้ยใช้สมาธินิดนึงนะ ฮึบจ้าฮึบ ยิงตัวเองอีกแล้ว ไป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  ได้ที่สามลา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  เล่นอีกตาหนึ่งอันนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะคะ ไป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  คือตั้งใจมาก โอ้ยเดินดึงเดินดึง เอ้ยโอ้โห อีกแล้ว300เธอทำอะไร เอื้อโดนตัวเองตายอีก
มีด้วยเหรอเก่งนะ สวยมาก ผมใช้หมดอะ
ที่หนึ่ง พระเจ้าที่หนึ่ง
คนที่สอง ที่สาม
ที่สามแล้วคนที่สี่
คนที่สี่ยังไม่มา นี่คนที่สี่
<laughs> คนที่สี่นี่ไปนำก่อนใคร เย้ไป อีกตาเดียวอีกตาเดียวอีกตาเดียว
แม่
มันมากมันมากมันมากไปลงคลิป
อีกตาเดียวคืออะไร อิน
เล่นตาสุดท้าย
ตาสุดท้ายแล้วก็ไปอะไรอิน
ไป
มีระดับหนึ่ง
ใช่ No อะไรทำไมไม่โดนกันมั่งเลยฮะ ไปไปไป ที่สอง
ที่สาม
ที่สอง
สาม
ก็ทำไมตอนแรกเราที่สองอ่ะ
โกง
อะไรอ่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน